สวัสดีค่ะ ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกหนึ่งครั้งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาหาตังค์ในโลกออนไลน์กันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะนะเราเปิดหน้าร้านของเราต้องเปิดด้วยความสนุกสนานเบิกบานค่ะนะ มาหนึ่งเพลง ทำไมจะต้องมาเต้นด้วย เพราะตอนนี้ทิพย์กำลังสร้างคลื่นของความสุขให้กับตัวเองอยู่ และทิพย์กำลังพาเพื่อนๆนะคะ ในการโปรแกรมจิตนะคะนะ โปรแกรมจิตนะคะ เรียกพลังให้กับตัวเองอยู่ วันนี้จะลุกขึ้นมาทำมาหากิน เราก็ต้องมีพลังด้านดีด้วยนะคะ มีพลังที่จะส่งเสริมให้เราเนี่ยมีแรงในการทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยจ้องจะมาแต่ขาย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 นะ แต่ออกมาขายก็จริงแต่อารมณ์ห่อเหี่ยวงุดหงิดนะคะ รับรองค่ะ ไม่มีใครวิ่งเข้าหาคุณหรอกนะคะ เพราะอะไรเพราะคุณกำลังเป็นแม่เหล็กนะคะ ที่กำลังปล่อยคลื่นของความเครียดความทุกข์นะคะ หน้าบึ้งหน้างอหงุดหงิดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งดีๆไม่มีทางดึงดูดเข้าหาคุณนะคะ เขาจะดึงดูดแต่สิ่งที่เป็นด้านลบให้กับคุณนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทิพย์ถึงบอกไงว่าพาเพื่อนๆนะคะ มาโปรแกรมจิตนะ เรียกพลังแห่งความสุข ถึงเรายังสดยังสิ่ง นิ่งแต่จริงผมอาย นะคะ เรานอกจากเราจะมาแบ่งอารมณ์แห่งความสุขกันแล้ว เราก็ต้องแชร์ <laughs> จะงำเพอเพื่อผมคนเดียวนะจริงไหม กับใครจะ อ้าว
คนเดียวไม่ต้องไม่เชื่อเลยหัวเราะแน่นอน รักมาก่อนบอกคนที่ก่อน
ใจได้เลย วันนี้นะคะใครก็ตามที่ต้องการรายได้นะคะกำลังมองช่องทางในการสร้างรายได้แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเราเอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันกัน ให้เธอมาละ บอกแล้วนะคะแล้ววันนี้จะลุกขึ้นมาทำมาหากินก็ต้องมีพลังงานแห่งความสุขจ้า นะคะวันนี้เนาะเนี่ยมันคือช่องของเรานะคะไม่ต้องคิดมากนะโอเคนะคะหนึ่งเพลงจบไปแล้วนะ สวัสดีค่ะทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะวันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกนะหนึ่งวันนะคะเนาะหายไป2วันคิดถึงทิพย์กันไหมถามว่าหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนค่ะแค่ไปเรียนวิชาในการทำมาหากินอีกหนึ่งช่องทางนะคะอ้าวทิพย์เป็นใครมาจากไหนนะคะก็อาทิพย์เป็นอดีตสาวโรงงานเนาะ19 ปีก่อนจะผ่านตัวเองนะคะมาเป็นช่างตัดผมชายเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหากับโควิดนะคะมันทำให้ทิพย์เนี่ยต้องเริ่มปรับเปลี่ยนการกระทำตัวเองบางอย่างอ้าวตัดผมก็ยังคงตัดอยู่ค่ะแล้วทิพย์ก็ผันตัวเองนะคะเข้ามาเรียนออนไลน์ด้วยนะคะเข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำออนไลน์เพราะอะไรคะเพราะออนไลน์มันจะอยู่กับเราอีกไปอีกนานทิพย์นึกถึงอนาคตค่ะวันที่ทิพย์อายุเยอะนะคะวันที่อายุเยอะไม่สามารถจะยืนตัดผมได้แล้วเราจะทำอย่างไรให้กับตัวเองต่อไปแน่นอนว่ามันต้องคือออนไลน์เพราะออนไลน์ทำอยู่บนมือถือ นะคะคุณมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตคุณมีมือถือคุณสามารถทำได้และในออนไลน์ไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษานะคุณไม่ต้องมีหน้าร้านคุณไม่ต้องเช่าร้านแต่วันนี้ในออนไลน์นะคะหลายๆที่ ให้คุณเนี่ยสามารถเข้ามาทำโดยใช้ทุน0 บาทแต่สามารถจับกำไรในโลกออนไลน์ได้วันนี้จะหาตังค์หาตังค์ในโลกออนไลน์ต้องหายังไงแน่นอนค่ะคุณต้องพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับออนไลน์ก่อนเลยวันนี้นะคะตามช่องทางต่างๆตาม YouTube ครูโค้ชต่างๆโหออกมาสอนคุณกันเยอะแยะนะคะอย่างตัวทิพย์เองนะคะทิพย์ต้องบอกก่อนนะคะว่าวันนี้ทิพย์เข้ามาในออนไลน์เข้ามาเรียนรู้ก็คือวันนี้ทิพย์เองนะคะลุกขึ้นมาทำเกี่ยวกับแบรนด์คนมักเส้นซึ่งทิพย์เปิดบิล 10 ห่อนะคะสามารถเนี่ยได้สินค้าเอาไปทดลองกินไม่พอยังได้คอร์สการเรียนเกี่ยวกับออนไลน์ตั้งแต่พื้นฐานว่าสร้างนะเฟซยังไงปรับหน้าเฟซยังไงแล้วเราควรจะแบบว่าเวลาโพสจะต้องโพสยังไงวันหนึ่งโพสอะไรบ้างโพสกี่โพสวันหนึ่ง เรียกนะตัดต่อภาพตัดแต่งรูปต่างๆมีสอนหมดค่ะสำหรับคนที่ไม่เคยเป็นออนไลน์มาก่อนเลยตัวทิพย์เองนะคะทิพย์ก็ทำงานสายที่เป็นลูกจ้างประจำมาทิพย์ไม่เคยเข้ามาสัมผัสเกี่ยวกับงานออนไลน์แต่วันนี้ต้องหันมามองออนไลน์ค่ะเพราะตั้งแต่โควิดมาคุณจะเห็นว่าอาชีพที่มีหน้าร้านซบเซาลูกค้าลดลงรายได้หดหายแต่รายจ่ายมันยังคงเท่าเดิมแต่ในโลกออนไลน์สวนกระแสค่ะในโลกออนไลน์เป็นไงคะโอ้โห โดยเฉพาะคนที่เป็นพวกไลน์แมนต่างๆนะเป็นไงคะโอ้โหวิ่งแบบส่งสินค้ากันให้จ้าละวันเพราะคนออกจากบ้านไม่ได้จริงไหมคนกลัวโรคภัยทุกคนก็เลยหันเข้ามาในโลกออนไลน์สั่งของกินของใช้ทุกอย่างในโลกออนไลน์และทิพย์ก็เป็นคนหนึ่งที่สั่งเช่นเดียวกันวันนี้เราเลยทำให้เราเนี่ยเริ่มปรับความคิดตัวเองใหม่ว่าในเมื่อเราเป็นคนควักกระเป๋านะเอาเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยเอาออกไปจ่ายทำไมวันนี้เราไม่ลองที่จะสร้างรายได้จากโลกออนไลน์บ้างถามว่าวันนี้ในโลกออนไลน์อย่างที่บอกมันมีข้อดีเยอะเนาะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยไม่ต้องมีวุฒิการศึกษาใดๆอ้าวสามารถทำได้แค่มีมือถือ นี่คือสิ่งที่เราเป็นแต่วันนี้ที่มันมากกว่าคือวันนี้แบรนด์ที่คุณเลือกสินค้าที่คุณเลือกทำมันจะต้องมีอะไรตอบสนองคุณบ้างนะคะอย่างตัวทิปนะในการเลือกเนาะแน่นอนค่ะทิปเป็นคนไม่มีความรู้อันดับแรกเลยที่เข้ามาทิปสนใจที่คอร์สการเรียนรู้นะวันนี้คุณจะหาเงินหาตังค์ในโลกออนไลน์คุณจะต้องมีอาวุธให้กับตัวเองก่อนนั่นก็คือความรู้ในธุรกิจในงานนั้นๆวันนี้บอกอยากขายสินค้าเป็นแต่ตัวทิปเองทิปขายไม่เป็นแล้วเป็นไงคะนะไม่เรียนรู้เลยทำไปทำแบบทำมั่วๆซั่วๆได้ไหมได้แต่เสียเวลาแต่วันนี้มันจะดีกว่าไหมถ้ามันมีคนที่เขามาสอนมาบอกคุณ สิ่งที่ทิปเข้ามาเรียนรู้ทิปเข้ามาเรียนรู้จากคนนะคะผู้หญิงคนหนึ่งนะคะโค้ชติ๋วเนาะเป็นเจ้าของแบรนด์ของคนมักเส้น แต่สิ่งที่ทิปสนใจมากกว่านั้นคือวิชาที่เขาเอามาสอนการขายสินค้าการขายของที่เขาเอามาให้เพราะอะไรผู้หญิงคนนี้บุกเบิกลุยทำเองนะคะสวัสดีค่ะ พี่กาญจนานะคะ <laughs> นะภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงเนาะนะคือเขาเนี่ยเป็นสาวโรงงานเหมือนทิพย์เลยนะโอ้โหมันเหมือนแบบเหมือนคนอะเขาเรียกอะไรนะพื้นเพใกล้เคียงกัน เวลาเรามาเจอคนแบบนี้เราจะรู้สึกว่าเราเข้าใจคนแบบนี้ง่าย ถูกไหมเพราะอะไรคะเพราะเขาเป็นคนขยัน รับจ้างนะออกรับจ้างหาเงินตั้งแต่อายุน้อยๆรับผิดชอบชีวิตตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆเฮ้ยมันใกล้เคียงกับเราอะแต่เขาน้อยกว่าเราอีกเขาเริ่มอายุ13อย่างเราเริ่มอายุที่17กว่านะ มันทำให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยเราฟังเขาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้สุดยอดว่ะแล้วเขาอะทำเองเนาะในโลกเกี่ยวกับออนไลน์เอามาขายเอาขายของบนโลกออนไลน์ทำผิดทำถูกลองของเขาเองจนเขาเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์นั่นคือสิ่งที่เขาออกมาแบ่งปันถามว่าวันนี้สอนฟรีไม่ได้หรอทำไมจะต้องเปิดบิลเพราะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นความสำคัญแต่ที่ถามว่าวันนี้280คุณได้สินค้าไป10ห่อเอาให้คุณไปลองกินทำไมต้องลองกินก็วันนี้จะลุกขึ้นมาขายถ้าไม่ลองกินในสินค้าที่จะขายคุณจะมั่นใจได้ไงคุณจะตอบลูกค้าได้ไงนั่นคือข้อมูลที่เราต้องรู้แต่ไอ้280 บาทนี้ที่บอกเลยว่ามันโคตรคุ้มเขาไม่ได้สอนคุณแค่การขายของอย่างเดียวความคิด mindset ก็สอนกฎแรงดึงดูดก็สอนเกี่ยวกับโลกของดิจิตอลก็สอน ที่บอกเลยว่าโคตรคุ้มเพราะแต่ละอย่างที่เขาแบ่งปันนี้ถ้าไปเรียนที่อื่น ต้องไปเสียเงินอีกเป็นหลักแบบหลายพันหลายหมื่นแต่ที่นี่280จบครบเดียวนะในคอร์สนี้เรียนได้ฟรีตลอดชีวิตทุกๆวันออกมาสอนสดๆกันเลยทุกวันนะคะ coaching ให้คุณเลยไม่เข้าใจถามอะไรเลยเนี่ยความรู้แบบนี้มันคือระบบที่เขามีให้กับเราถ้าวันนี้ทิพย์จะเข้ามาทำธุรกิจบางอย่างโดยที่ทิพย์ไม่มีแหล่งความรู้เลยทิพย์ไม่มีต้นแบบเลยทิพย์ไม่มีคนให้คอยปรึกษาเลยจะสำเร็จได้อย่างไรนะมันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนาะความรู้มันจำเป็นและเนี่ยสามารถเรียนเนาะจะย้อนเรียนวนเรียนสักกี่ครั้งก็ได้เอาให้ get อะจนกว่าจะ get อะ เนี่ยแหละที่มองว่าเฮ้ยมันโคตรคุ้มค่าแต่วันนี้เนาะเราตอนแรกอะเราเล็งไปแค่ความรู้เพราะอะไรคะวันนี้ความรู้ถ้าได้ไปแล้วในโลกออนไลน์คุณจะจับสินค้าอะไรมาขายก็ได้ คุณทำได้หมดเลยแค่วันนี้คุณอะเก่งในโลกออนไลน์แล้วแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะมันไม่ใช่แค่นั้นพอเราได้มาลองกินสินค้าติดใจนะทิพย์เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยกินขนมจีนอบแห้งมาก่อนเลยอันนี้ต้องบอกนะไม่เคยกินของยี่ห้อไหนมาเลยถ้าใครที่เคยกินหลายๆยี่ห้อเขาก็จะรู้ ถึงความแตกต่างของ2แบรนด์ถูกไหมแต่ทิพย์ไม่เคยกินนะทิพย์ไม่เคยกินแต่ที่ถูกใจคือวันนี้ พอทำออกมาแล้วลวกออกมาแล้วเส้นเฮ้ยมันนุ่มมันเหนียว แล้วทิพย์เป็นคนชอบกินยำเอาไปใส่แทนเส้นเอาวุ้นเส้นโอ้โหบอกเลยว่า สุดยอดมากนะแล้วทำไปแล้วใส่น้ำยำไปแล้วน้ำยำแบบมันไม่หายอ่ะแต่ถ้าเป็นเส้นสดเป็นไงคะเส้นอ่ะมันดูดเนาะถ้ามันเป็นวุ้นเส้นอ่ะมันจะดูดน้ำยำแล้วมันทำให้แบบเซ็งอ่ะนะแต่อันเนี้ย ไม่ดูดไม่ดูดค่ะยังคงรักษาความอร่อยไว้เหมือนเดิมนะมันสุดยอดมากมันมีข้อดีแบบที่เราอ่ะถูกใจเยอะแล้ววันนี้ ในการลุกขึ้นมาทำการตลาดออนไลน์เราต้องรู้ก่อนว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นขนมจีนอบแห้งมีอายุเก็บถึง1ปีอายุมันยาวนานน้ำหนักมันเบามันสามารถส่งต่อได้ทั่วโลกวันนี้คุณส่งสินค้าไปคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าสินค้าคุณจะหมดอายุเร็วและที่ทิปชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นของกิน ของกินหมุนเวียนเร็วซองละ25 บาทใครๆก็สามารถที่จะซื้อได้นั่นหมายความว่าผู้บริโภคทุกเขาเรียกอะไรทุกชนชั้นทุก สามารถจับต้องได้ ถ้าวันนี้ทิปบอกว่าเฮ้ยห่อเนี้ย 3,000 บาทคุณคิดว่าจะมีคนอะสักกี่คนคะที่ซื้อได้ถูกไหมคะมันน้อยมากไงโดยเฉพาะคนรากหญ้าอย่างทิพย์ทำงานประจำมาค่าแรงวันละ300คุณคิดว่าถ้าวันนี้ต้องมาซื้อของอะหลักเป็นพันอย่างเงี้ยมันยากไหมมันยากและ คนในประเทศเราอะ คนระดับไหนที่มันเยอะมากสุดล่ะก็คือคนรากหญ้าถูกไหมนะคนที่แบบว่ามีเงินเดือนพอประมาณอะประมาณนี้นะคะไอ้ประเภทแบบคือรวยมีฐานะเป็นไฮโซเป็นคนมีเงินอ่ะมันน้อยกว่าไงเห็นไหมคุณมองตามทิปแล้วคุณเห็นไหมคะว่าตลาดมันกว้างจริงไหมวันนี้ซองละ25 บาทใครๆก็สามารถเอื้อมถึงได้และมันเป็นของกินนะคะมันหมุนเวียนเร็วเนี่ยมันเหมาะกับการเอามาทำการตลาด เห็นไหมมันคือข้อดีนะคะที่แบบมองเห็นแล้วกระโดดเข้ามาทำวันนี้จะบอกว่าเอ้ยเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ทุกอย่างมาเรียนรู้ได้หลายๆคนพอไปชวนปุ๊บโอ้ไม่เอาหรอกขี้เกียจเรียนอุ้ยมันได้น้อยอ่ะมันได้น้อยอ่ะกำไรน้อยจังเลย ในโลกออนไลน์นะคะคุณอย่าลืมนะว่าคุณกำลังทำการตลาดกับคนมากกว่า 7,500 ล้านคนทั่วโลก ออนไลน์ worldwide ไปทั่วโลกไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่แค่หน้าร้านอยู่แค่บริเวณบ้านอยู่แค่ซอยที่คุณอยู่แต่ออนไลน์มันไปได้ทั่วโลก นะคะคุณไม่ต้องไปคิดถึงฝรั่งมังค่าหรอกคุณคิดถึงแค่คนไทยอ่ะคนไทยเองนะคะไปอยู่ในต่างแดนเนี่ยเยอะมาก ถ้าวันนี้คุณบอกว่าอ่ะคุยภาษาไม่ได้เอาแค่คนไทยค่ะที่ไปอยู่ต่างแดนอ่ะ มีเกือบทุกประเทศทั่วโลกจริงไหมคะเห็นไหมเนี่ยถ้าเราคิดเนาะถ้าเราคิดตามหลักความเป็นจริงอะ มันจะแบบตลาดมันกว้างมากแต่วันนี้หลายๆคนพอเข้ามาทำเนาะแบบชอบมีข้ออ้างอะ แต่ถ้าวันนี้ทิพย์ถามว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีรายได้ นะถ้าคุณอยากจะมีรายได้จริงสิ่งที่คุณกำลังอ้างอยู่เนี่ย มันใช่จริงๆไหม มันใช่จริงๆไหมอันนี้คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนอย่างทิพย์ที่บอกว่าวันนี้ ทิพย์อยากมีรายได้ สิ่งที่ทิพย์ต้องทำคือคุยกับตัวเองให้จบไงคุยกับตัวเองให้จบเสร็จปุ๊บทิพย์พาตัวเองเข้ามาเรียนรู้นะคะการเรียนรู้ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันมันจะไวจะช้าไม่รู้แต่ขอเรียนก่อนสำหรับทิพย์ทิพย์ขอเรียนก่อนแล้ววันนี้มีคนมาบอกมาสอนเราอะนะมีคนมาชี้แนวทางลู่ทางให้กับเราอะทิพย์บอกเลยว่ามันโคตรดีโดยที่ทิพย์ไม่ต้องไปแบบงมโข่งเองนะแต่วันนี้เรานี่แหละต้องพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้และลองลงมือทำดูก่อนนะคะลองลงมือทำดูก่อนเรียนรู้เสร็จอ้าวลองทดลองเลยสินค้าที่คุณขายอ้าวคุณขายครีมคุณก็ใช้ครีมคุณขายพวกอะไรนะเสริมอาหารเสริมคุณก็กินอาหารเสริมของคุณค่ะเพราะอะไรคะเพราะข้อมูลเหล่านี้มันจำเป็นในการที่เราเนี่ยจะต้องไปตอบเนาะไปตอบกับลูกค้าเนี่ยอย่างเงี้ยพอบางคนบอกว่าเฮ้ยสีสันมันฉูดฉาดเกินไปมันแจ่มเกินไปดูสิเนี่ยเอาสีเหลืองสีแดงนะสีฟ้าอย่างเงี้ยเอาสีส้มอย่างเงี้ยเนี่ยอันตรายไหมนะคะอันตรายไหมทิพย์บอกว่าไม่อันตรายค่ะนะไม่อันตรายเพราะอะไรวันนี้ขนมจีนแห้งนะคะของคนมักเส้นเนาะเรามีด้วยกัน8สีนะคะสีเหลืองนะคะทำมาจากฟักทองสีขาวเป็นสีธรรมชาติของแป้งนะคะสีฟ้าเป็นดอกอัญชันนะคะสีส้มเมื่อกี้นี้นี่เนาะสีส้มสีแจ่มๆแบบนี้เนาะทำมาจากแครอทนะคะ สีแดงนะคะจากแตงโมค่ะนะ แล้วก็สีไหนนี่สีม่วงนะคะสีม่วงทำมาจากอัญชันกับมะนาวนะคะส่วนสีน้ำตาลแบบนี้นะคะจากข้าวกล้องนะคะแล้วก็มีสีละนี่เลยสีสุดท้ายคือสีเขียวทำมาจากใบเตยค่ะเห็นไหมคะว่านะคะเป็นสีจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นไม่อันตรายที่สำคัญนี่ค่ะมีอย.ค่ะคุณสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะคุณสามารถเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเอาหมายเลขเนี้ยไปตรวจสอบได้เลยว่าหมายเลขเนี้ยมีจริงไหมเห็นไหมคะว่าวันนี้เนาะถ้าที่ถามว่าอย่างเวลาคุณอะไปซื้อตามตลาดอะพวกที่เป็นเข่งเป็นอะไรเงี้ยคุณเคยถามมาแค่แม่ค้าไหม มีอย.ไหม ไม่มีหรอกจริงป่ะแต่ทีเนี้ยวันเนี้ยถ้าเราจะเอามาทำการตลาดเห็นไหมคะว่าเขามีให้เราเรียบร้อยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะแล้วเนี่ยเป็นสีธรรมชาติสีไม่ตกเนาะไม่มีส่วนผสมของพวกสีผสมอาหารเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เนาะ ข้อมูลแบบนี้มันเกิดจากที่เราเนี่ยเอามาทดลองกิน เราแช่แล้วเป็นยังไงเราเอาไปลวกเราเอาไปต้มแล้วเป็นยังไงเนาะกินแล้วเป็นยังไงนั่นคือสิ่งที่เราต้องสัมผัสเองนะคะต่อให้แบบว่ามีข้อมูลมาเยอะเลยแต่เกิดคุณนะไม่ลองเข้ามากินเลยไม่เคยมาสัมผัสกับสินค้าเลยไม่ว่าอะไรก็ตาม คุณจะพูดได้ไม่เต็มปากจริงไหมพอพูดได้ไม่เต็มปากเวลาเราจะเอาไปขายอ่ะมันก็แบบยังไงอ่ะคือตอบลูกค้าก็ตอบไม่ได้อธิบายลักษณะอะไรยังไงก็ไม่ได้แต่วันนี้ถ้าจะลุกขึ้นมาในโลกออนไลน์คุณอย่าลืมนะคะว่าเขาเรียกอะไรความจริงใจก็ต้องมีถูกไหมเราต้องจริงใจเราต้องนำเสนอในสิ่งที่มันถูกอะไรที่เป็นข้อห้ามเราก็ต้องบอกอะไรที่เป็นข้อดีก็ต้องบอกแต่วันนี้ขนมจีนแห้งนะคะเป็นแป้งอย่างเดียวนั่นหมายความว่าทุกเชื้อชาติศาสนาสามารถกินได้หมดเลยไม่มีส่วนผสมอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเนื้อสัตว์เลยนะคะด้วยเป็นเส้นแห้งไม่มีส่วนเขาเรียกอะไรนะเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงอะไรที่แบบว่าจะทำให้เสียเนี่ยแหละมันคือความง่ายนะคะในการที่คุณจะเลือกจับสินค้าอย่างที่บอกชอบตัวไหนก็ไปนะคะแต่สำหรับทิพย์ที่เป็นคนชอบกินนะคะทิพย์ชอบกินนะคะและล่าสุดเนาะก็มีก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดนะคะซึ่ง ก็สามารถกินได้นี่เหมือนกันเพราะไม่มีส่วนผสมของที่เป็นพวกเป็นเนื้อเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรเลยนะคะสามารถกินได้แต่ว่าคนเขาเรียกนะคนที่ชอบแบบ ลูกชิ้นเนื้อหรือใส่เนื้อหมูเนื้อไก่ได้ตามใจชอบเลยเพราะว่าอะไรคะเพราะในซองเขาจะมีน้ำซุปเนาะกับเครื่องปรุงนะคะซึ่งไม่ได้มีส่วนผสมนะคะแล้วก็ล่าสุดน้องใหม่ออกมาอีกก็คือเป็นก๋วยจั๊บยกซดนะคะแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะมีส่วนผสมของพวกเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะนะคนที่แบบว่าทานเจหรือทานมังอะไรอาจจะทานไม่ได้นะคะเราต้องบอกก่อนส่วนคนที่เป็นอิสลามก็จะทานได้เฉพาะที่เป็นเนื้อไก่นะอันนี้มันก็คือเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นข้อกำหนดของสินค้าเหมือนกันที่เราต้องแจ้งให้กับลูกค้าทราบทำไมจะต้องแบบว่ามาพูดอะไรเหล่านี้เพราะอะไรคะเพราะวันนี้เราจะเข้ามาหาเงินในโลกออนไลน์นะคะเราต้องมีความจริงใจเราต้องสื่อสารออกมาด้วยความจริงใจอะไรที่ควรพูดเราต้องพูดให้กับเขารับรู้เพราะอะไรคะเพราะวันนี้ แบบเขาเรียกอะไรอะบางทีเนาะเรื่องศาสนาเรื่องความ เขาเรียกดีอย่างคนกินเจอย่างเงี้ยมันมีข้อห้ามของเขาถูกไหมเราก็ต้องปฏิบัติด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเอ้ยวันนี้อยากจะได้เงินนะขายแหลกขายลานเลยนะไม่ได้สนใจอะไรเลยได้กินได้กินได้กินได้เนี่ยไม่ใช่นะคะวันนี้คิดที่จะหาเงินในโลกออนไลน์แน่นอนต้องเรียนรู้ลงมือทำจริงใจซื่อสัตย์ด้วยนะคะคุณจะถึงจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะหาตังค์ในโลกออนไลน์ได้นะคะถ้าวันนี้เนาะคุณมองว่าโลกออนไลน์นะคะมันเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้แล้วยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรอย่างที่ทิพย์บอกเนาะวันนี้นะคะเปิดบิล10ห่อนะคะเปิดบิล10ห่อ แถมคอร์สเรียนรู้ให้คุณฟรีตลอดชีพนะคะนะวันนี้ทิพย์บอกเลยว่ามันโคตรคุ้มเมื่อคุณได้อาวุธนะคะติดตัวคุณไปแล้วคุณจะไปทำอะไรก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนาะ เนี่ยทิพย์มองว่ามันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณและวันนี้นะคะ เราสอนให้คุณนะคะ pre-order นะคะ pre-order ก็คือการใช้ทุน0 บาทแต่สามารถสร้างกำไรให้กับคุณได้ถ้าเป็นคุณบอกว่าคุณมีทุนน้อยหรือไม่มีเลยที่บอกเลยว่าวิธีนี้เหมาะกับคุณมากนะคะเหมาะสุดๆเพราะทิพย์ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะลองเข้ามาเรียนรู้บางคนบอกโอ้พี่280ก็ไม่มีคุณติดต่อเข้ามาค่ะนะมาเอาข้อมูลของสินค้ามาเอารูปภาพ ไปโพสต์ก่อนได้โพสต์ไม่เป็นซ้อนอีกค่ะเพราะอะไรคะเพราะวันนี้นะคะถ้าอยากลืมตาอ้าปากต้องพูดอย่างนี้ค่ะอยากลืมตาอ้าปากนะคะอยากทำเป็นอยากเก่งอยากมีรายได้เราต้องยอมทำอะไรที่มันมากกว่าเขานะคะต้องยอมเหนื่อยมากกว่าคนที่มีต้นทุนด้วยนะคะแต่วันนี้มันทำอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะมันสามารถทำควบคู่กับงานทุกงานของคุณได้นะคะที่บอกเลยว่ามันเป็นทางเลือกที่มันอย่าพูดว่าทางเลือกเลยตอนนี้ออนไลน์มันคือทางรอด หลายๆคน ทำออนไลน์มีรายได้มากกว่างานประจำที่ทำอีกนะคะบางคนทำไปเรื่อยๆพอไปถึงจุดหนึ่งสามารถลาออกจากงานประจำได้ก็มีนะคะนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะออนไลน์นะคะมันคือทางอีกหนึ่งช่องทางที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้โดยที่คุณไม่ต้องใช้ทุนก็ได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะอันนี้คือสิ่งดีๆที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนะคะถ้าใครเนาะอย่างที่บอกเนาะคุณมองเห็นลู่ทางเห็นช่องทางอ่ะคุณเคคุณติดต่อมานะคะหรืออาจจะมาขอคำปรึกษาก่อนก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เข้าใจอะไรเนาะเราแนะนำกันได้นะคะไม่ห่วงค่ะนะไม่รู้จะต้องห่วงไปทำไมเพราะเชื่อว่ายังมีคนที่ต้องการรอดเหมือนกับทิพย์อีกนะคะโอเคนะคะอันนี้เป็นสิ่งดีๆเนาะที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนะคะใครที่เจอทิพย์ตอนนี้หรือย้อนหลังนะคะถ้าคุณเห็นว่ามันมีประโยชน์นะคะช่วยแชร์ออกไปไปให้เพื่อนคุณหรือไปให้คนที่เขาเนี่ยกำลังอยากจะหาช่องทางในการสร้างรายได้นะคะเขาอาจจะเห็นช่องทางเห็นลู่ทางนะคะและก็สามารถเนี่ยเข้ามาแล้วสร้างรายได้ทำให้ชีวิตเขามีสิ่งที่ดีๆเข้ามาสามารถลืมตาอ้าปากได้คุณกระทิบนะคะก็กำลังกันช่วยกันเนี่ยแบ่งปันสิ่งดีๆและทิพย์เชื่อว่าเมื่อเราตั้งใจทำสิ่งดีแบบนี้สิ่งดีจะสะท้อนกลับมาหาเราเช่นเดียวกันนะคะโอเควันนี้ทิพย์ไปแล้วนะคะแล้วโอกาสหน้านะคะทิพย์ก็จะเอาเรื่องราวเหล่านี้เอามาแบ่งปันกันอีกนะคะนะเราก็จะส่งต่อโอกาสแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะโอเควันนี้ไปแล้วค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ